นะครับ สูตรเด็ดพี่น้องนะครับ สูตรเด็ดที่บ่าวมืดไปดักกุ้งนะครับ เป็นอาหารปลาดุกพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิมัดเป็นห่อแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้บ่าวมืดสิลงบ่อนะครับ นี่ครับ บ่าวมืดสิลงบ่อแบบนี้เลยพี่น้อง สิทดลองเบิ่งว่ากุ้งนะครับ สิขึ้นมากินอาหารปลาดุกบ่พี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิทดลองลงในบ่อนะครับ จักสองสามห่อนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากดักกุ้ง อยากไปดักกุ้งนะครับ ใส่สูตรนี้เลยพี่น้องนะครับ อาหารปลาดุกครับผม นี่พี่น้อง บ่าวมืดสิจอบเบิ่งแล้วครับผมนะครับ บ่าวมืดสิเอาลงจักสองสามห่อนะครับผม ทีนี้บ่าวมืดสิรอเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง กุ้งขึ้นกินบักหลายพี่น้องนะครับ ป๊าดโธ่ มีแต่กุ้งนะครับ สูตรเด็ดเลยพี่น้องนะครับ อาหารปลาดุกพี่น้อง มีแต่อาหารปลาดุกนะครับ บ่ต้องผสมหยังพี่น้องนะครับผมนะครับ ใส่สูตรนี้เลยครับ ผู้ใดที่อยากไปดักกุ้งฝอยนะครับ ดักไปกิน หรือสิดักไปเลี้ยงเนาะครับเนาะพี่น้อง สูตรนี้เลยครับผม อาหารปลาดุกนะครับ สูตรเด็ดนะครับ กุ้งสิขึ้นมากินบักหลายพี่น้อง นี่ครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิให้อาหารปลาดุกนะครับ สิมัดเป็นห่อนะครับ แบบนี้เลยครับผมนะครับ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง ป๊าด มีแต่กุ้งขึ้นมาพี่น้องนะครับ ในบ่อนี้ก็บ่าวมืดไปดักมาพี่น้อง บ่าวมืดก็สิใส่ลงบ่อนะครับ ทีนี้บ่าวมืดก็สิเฮ็ดสูตรให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สูตรเด็ดนะครับ ที่ไปดักกุ้งนี่เลยพี่น้อง เป็นอาหารปลาดุกครับผมนะครับ สูตรเด็ดพี่น้อง สุดยอด